เมื่อนิรันดร์แต่งงานกับเศรษฐีหนุ่มผู้ลึกลับเธอไม่เคยคิดว่าใบหน้าที่คุ้นเคยนั้นจะเป็นเด็กชายน้อยที่เธอเคยให้ขนมปังและความหวังเมื่อสิบห้าปีที่แล้ววันนี้เขากลับมาแล้วไม่ใช่ในฐานะเด็กกำพร้าผู้น่าสงสาร แต่ในฐานะผู้ชายที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ฝนตกหนักในคืนวันศุกร์ที่เมืองกรุงเทพถนนสายหลักเต็มไปด้วยแสงไฟสีเหลืองจากรถยนต์ที่แล่นผ่านไปมานิรันดร์นั่งอยู่ในรถเบนซ์สีดำคันหรูมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายวันนี้เป็นวันแต่งงานของเธอ แต่ในใจกลับไม่มีความสุขเหมือนที่หญิงสาวคนอื่นควรจะมี คุณนิรันดร์ครับอีกไม่กี่นาทีก็จะถึงโรงแรมแล้วเสียงของคนขับรถดังขึ้นเบาๆทำให้เธอสะดุ้งจากความคิด ครับขอบคุณค่ะเธอตอบด้วยเสียงที่พยายามทำให้ฟังดูปกติแต่ในใจยังคงสับสน การแต่งงานครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนเธอเองยังไม่ทันได้คิดให้ดีเมื่อสามเดือนก่อนเธอได้รับข้อเสนอจากครอบครัวของอดิศักดิ์ชายหนุ่มเศรษฐีที่เธอเพิ่งรู้จักผ่านการแนะนำของเพื่อนตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเรื่องตลกใครจะมาขอแต่งงานกับหญิงสาวธรรมดาอย่างเธอที่ทำงานเป็นครูในโรงเรียนรัฐบาลเล็กๆและมีรายได้แค่พอกิน แต่เมื่อพ่อแม่ของเธอป่วยหนักและค่ารักษาพยาบาลสูงลิบเธอจึงต้องตัดสินใจยอมรับข้อเสนอนี้อดิศักดิ์เสนอที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พ่อแม่ของเธอทั้งหมดและยังให้เงินก้อนโตสำหรับอนาคตเพียงแค่เธอยอมแต่งงานกับเขา แต่งงานแบบนี้มันเหมือนการซื้อขายมากกว่าความรักเธอคิดในใจแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น รถหยุดหน้าโรงแรมหรูระดับห้าดาวในใจกลางเมืองนิรันดร์ลงจากรถด้วยความระมัดระวังชุดแต่งงานสีขาวที่เธอใส่มีราคาแพงกว่าเงินเดือนของเธอหลายเท่า แต่เธอรู้สึกเหมือนใส่ชุดของคนอื่นไม่ใช่ของเธอเอง ในห้องแต่งตัวแม่ของเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นใบหน้าซีดเซียวจากการรักษาโรคแต่ยังคงยิ้มให้ลูกสาวด้วยความภาคภูมิใจ ลูกสวยมากเลยนะแม่พูดด้วยเสียงแหบแม่ดีใจที่ลูกจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น นิรันดร์คุกเข่าลงข้างๆแม่จับมือที่เย็นเฉียบของแม่ไว้แม่ต้องหายป่วยให้เร็วๆนะคะหนูจะดูแลแม่และพ่อให้ดีที่สุด แม่รู้ลูกแม่ลูบหัวเธอเบาๆแต่แม่อยากให้ลูกมีความสุขด้วยนะอย่าแต่งงานเพื่อแม่กับพ่ออย่างเดียว คำพูดของแม่ทำให้นิรันดร์รู้สึกเจ็บปวดในใจเธอไม่อยากโกหกแม่แต่ก็ไม่อยากให้แม่เป็นกังวล เสียงเคาะประตูดังขึ้นคุณนิรันดร์ครับถึงเวลาแล้วครับเสียงของเจ้าหน้าที่จัดงานดังขึ้น เธอลุกขึ้นยืนสูดลมหายใจเข้าลึกๆและเดินออกจากห้องเมื่อประตูห้องจัดงานเปิดออกเธอเห็นแขกที่มาร่วมงานนั่งเรียงรายอยู่สองข้างส่วนใหญ่เป็นคนที่เธอไม่รู้จักน่าจะเป็นเพื่อนฝูงและคนรู้จักของอดิศักดิ์ เธอเดินไปตามทางเดินที่ปูด้วยกลีบกุหลาบสีขาวดนตรีเบาๆดังขึ้นจากวงดนตรีแต่ในหูของเธอกลับฟังเหมือนเสียงที่ไกลมาก เธอมองไปข้างหน้าเห็นอดิศักดิ์ยืนรออยู่หน้าแท่นแต่งงานใส่สูทสีดำที่ตัดเย็บอย่างดีผมสีดำเรียบร้อยใบหน้าหล่อเหลาแต่เย็นชา นี่เป็นครั้งที่สามที่เธอได้เจอหน้าเขาครั้งแรกเป็นการแนะนำตัวผ่านเพื่อนครั้งที่สองเป็นการคุยเรื่องการแต่งงานและครั้งนี้เป็นวันแต่งงานเธอรู้สึกเหมือนกำลังแต่งงานกับคนแปลกหน้า เมื่อเธอเดินไปถึงข้างๆเขาอดิศักดิ์หันมามองเธอดวงตาสีดำของเขาจ้องมองเธออย่างลึกซึ้งทำให้เธอรู้สึกแปลกๆเหมือนเขารู้จักเธอมานานแต่เธอไม่เข้าใจว่าทำไม สวยมากครับ เขาพูดเบาๆเพียงให้เธอได้ยิน เธอยิ้มตอบอย่างเป็นทางการขอบคุณค่ะ พิธีแต่งงานเริ่มขึ้นเจ้าหน้าที่ผู้ประกอบพิธีเริ่มพูดแต่นิรันดร์ไม่ค่อยได้ยินอะไรเธอมองไปรอบๆห้องเห็นแขกที่มาร่วมงานมองเธอด้วยสายตาที่หลากหลายบางคนดูประทับใจบางคนดูสงสัยและบางคนดูเหมือนรู้อะไรบางอย่างที่เธอไม่รู้ คุณอดิศักดิ์ยอมรับคุณนิรันดร์เป็นภรรยาหรือไม่เสียงของเจ้าหน้าที่ผู้ประกอบพิธีดังขึ้น ผมยอมรับเขาตอบด้วยเสียงที่มั่นคงมองตาเธอตรงๆคุณนิรันดร์ยอมรับคุณอดิศักดิ์เป็นสามีหรือไม่ เธอลังเลเล็กน้อยแต่เมื่อนึกถึงพ่อแม่ที่กำลังป่วยหนักเธอจึงตอบดิฉันยอมรับค่ะ เมื่อพิธีจบลงและเขาจูบเธอเบาๆบนหน้าผากเธอรู้สึกเหมือนชีวิตของเธอเพิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่เธอยังไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาเธอไปสู่อะไร หลังจากงานแต่งงานจบอดิศักดิ์พาเธอไปที่บ้านของเขาบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ในย่านเอกมัยมีสวนสวยและสระว่ายน้ำทุกอย่างดูหรูหราและสมบูรณ์แบบแต่เธอรู้สึกเหมือนเป็นแขกในบ้านของคนอื่น นี่จะเป็นบ้านของเราแล้วอดิศักดิ์พูดขณะที่เดินนำเธอเข้าไปในบ้านคุณสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ เธอมองไปรอบๆบ้านที่ตกแต่งด้วยของแพงๆทุกอย่างดูเรียบร้อยและเป็นระเบียบแต่ไม่มีความอบอุ่นของบ้าน ขอบคุณค่ะเธอตอบแต่ดิฉันคิดว่าทุกอย่างดูดีอยู่แล้วค่ะ เขาพาเธอขึ้นไปชั้นสองแสดงให้เห็นห้องนอนที่จะเป็นของเธอห้องใหญ่และสวยงามมีระเบียงที่มองเห็นสวน ผมจะนอนห้องข้างๆเขาพูดผมไม่อยากให้คุณรู้สึกอึดอัดเราค่อยๆทำความรู้จักกันไป คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจเธอคิดว่าเขาจะคาดหวังอะไรบางอย่างจากเธอในคืนแรกของการแต่งงานแต่เขากลับให้เวลาและพื้นที่เธอ ขอบคุณค่ะเธอพูดด้วยความขอบคุณจริงๆ เขายิ้มเล็กน้อยผมรู้ว่าการแต่งงานครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและคุณอาจจะยังไม่พร้อม ผมอยากให้คุณรู้สึกสบายใจ เมื่อเขาออกไปจากห้องนิรันดร์นั่งลงบนเต เมื่อเขาออกไปจากห้องนิรันดร์นั่งลงบนเตียงใหญ่ที่นุ่มสบายมองออกไปนอกหน้าต่างที่มีแสงไฟส่องสว่างจากสวนเธอถอดชุดแต่งงานออกแล้วเปลี่ยนเป็นชุดนอนที่เตรียมไว้ให้ทุกอย่างในห้องนี้ดูแพงและหรูหราแต่เธอรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว เธอนึกถึงบ้านเล็กๆที่เธอเคยอยู่กับพ่อแม่แม้จะแออัดและไม่หรูหราแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ ตอนนี้พ่อแม่อยู่ในโรงพยาบาลที่ดีที่สุดได้รับการรักษาที่ดีที่สุดเพราะเงินของอดิศักดิ์เธอควรจะรู้สึกขอบคุณแต่ทำไมในใจถึงรู้สึกเศร้าเหลือเกิน เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นคุณนิรันดร์ครับ ผมนำนมอุ่นมาให้ครับ เธอเปิดประตูเห็นอดิศักดิ์ถือถาดที่มีแก้วนมอุ่นและขนมปังเล็กๆขอบคุณค่ะเธอรับถาดมาคุณใจดีมากค่ะ ผมคิดว่าคุณอาจจะหิวหลังจากวันที่ยาวนานเขาพูดและ ผมอยากคุยกับคุณสักหน่อยถ้าคุณไม่เหนื่อย เธอพยักหน้าได้ค่ะ พวกเขานั่งกันที่ระเบียงเล็กๆในห้องของเธอลมเย็นๆพัดผ่านและเสียงแมลงในสวนดังเบาๆผมรู้ว่าคุณแต่งงานกับผมเพื่อพ่อแม่อดิศักดิ์พูดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาและผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะรักผมทันที นิรันดร์มองเขาด้วยความประหลาดใจเธอไม่คิดว่าเขาจะพูดเรื่องนี้ได้อย่างเปิดเผยขนาดนี้ แต่ผมหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้เขาพูดต่อผมไม่อยากให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นนักโทษในบ้านนี้ ทำไมคุณถึงเลือกดิฉันคะเธอถามคำถามที่อยู่ในใจมานานคุณรวยและหล่อมีผู้หญิงมากมายที่ดีกว่าดิฉัน อดิศักดิ์เงียบไปสักพักมองออกไปที่สวนเพราะคุณเป็นคนดีเขาตอบผมเห็นวิธีที่คุณดูแลนักเรียน วิธีที่คุณเสียสละเพื่อพ่อแม่คนแบบคุณหาได้ยาก แต่การแต่งงานโดยไม่มีความรักมันจะทำงานได้หรือคะเธอถามด้วยความกังวล ความรักเกิดขึ้นได้หลายแบบเขาพูดบางครั้งมันเกิดขึ้นทันทีบางครั้งมันค่อยๆเติบโตขึ้นเมื่อเราเข้าใจกันมากขึ้น เธอดื่มนมอุ่นช้าๆคิดถึงคำพูดของเขาคุณเคยแต่งงานมาก่อนหรือคะ ไม่เคยเขาตอบผมไม่เคยเจอใครที่ทำให้ผมอยากแต่งงาน จนกระทั่งได้เจอคุณ คำพูดนี้ทำให้เธอรู้สึกแปลกๆเขาพูดเหมือนรู้จักเธอมานานแต่พวกเขาเพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้ง ผมรู้ว่าฟังดูแปลกเขาพูดเหมือนอ่านใจเธอได้แต่บางครั้งเราก็รู้สึกได้ว่าใครคือคนที่เหมาะสม คืนนั้นนิรันดร์นอนไม่หลับเธอนึกถึงการสนทนากับอดิศักดิ์เขาดูเป็นคนดีแต่เธอยังรู้สึกว่าเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้มีอะไรบางอย่างในสายตาของเขาที่ทำให้เธอรู้สึกคุ้นเคยแต่เธอนึกไม่ออกว่าเคยเจอเขาที่ไหน เช้าวันรุ่งขึ้นเธอตื่นมาด้วยกลิ่นกาแฟและขนมปังปิ้งเมื่อลงไปข้างล่าง เธอเห็นอดิศักดิ์กำลังทำอาหารเช้าในครัว สวัสดีครับเขาหันมายิ้มให้เธอหลับสบายไหมครับ สวัสดีค่ะหลับสบายค่ะเธอโกหกเล็กน้อยคุณทำอาหารเองหรือคะ ครับผมชอบทำอาหารเขาพูดขณะที่วางจานอาหารเช้าบนโต๊ะผมหวังว่าคุณจะชอบ อาหารเช้าอร่อยมากไข่ดาวที่ทำได้พอดีขนมปังปิ้งกรอบและกาแฟที่หอมกรุ่นเธอประหลาดใจที่ผู้ชายรวยอย่างเขาจะทำอาหารเป็น อร่อยมากค่ะเธอพูดด้วยความจริงใจคุณเรียนทำอาหารมาหรือคะ ไม่ครับเรียนรู้เองเขาตอบตอนเด็กๆผมต้องทำอาหารกินเอง ตอนเด็กๆหรือคะเธอสนใจ เขาเงียบไปสักพักเหมือนกำลังคิดว่าจะพูดอะไรผมเป็นเด็กกำพร้าเขาพูดในที่สุดพ่อแม่เสียชีวิตตอนผมอายุแปดขวบ นิรันดร์รู้สึกเศร้าใจขอโทษค่ะดิฉันไม่ควรถาม ไม่เป็นไรครับเขายิ้มมันเป็นเรื่องในอดีตแล้ว ตอนนั้นผมอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแต่ก็มีคนใจดีช่วยเหลือทำให้ผมมีวันนี้ คนใจดีคนนั้นเป็นใครคะเธอถาม อดิศักดิ์มองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยนเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง เธอให้ขนมปังและความหวังกับผม เธอทำให้ผมเชื่อว่าโลกนี้ยังมีคนดีอยู่ เธอรู้สึกอบอุ่นใจเธอคงเป็นคนดีมากค่ะ ใช่ครับเขาพูดเบาๆและผมหวังว่าสักวันจะได้เจอเธออีก เพื่อขอบคุณ หลังจากอาหารเช้าอดิศักดิ์บอกว่าเขาต้องไปทำงานและให้เธอใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับบ้านเขาให้บัตรเครดิตและเงินสดเธอบอกให้ซื้ออะไรก็ได้ที่ต้องการ เมื่อเขาไปแล้วนิรันดร์เดินดูบ้านใหญ่หลังนี้มีห้องมากมายห้องสมุดห้องออกกำลังกายและห้องทำงานเธอเข้าไปในห้องทำงานของเขาเห็นหนังสือมากมายเรียงอยู่บนชั้นและโต๊ะทำงานที่เรียบร้อย บนโต๊ะมีรูปถ่ายใส่กรอบเธอเดินไปดูใกล้ๆเป็นรูปเด็กชายตัวเล็กๆยืนอยู่หน้าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเด็กชายในรูปมีดวงตาใสและรอยยิ้มที่เศร้าเธอรู้สึกเศร้าใจเมื่อคิดถึงวัยเด็กของอดิศักดิ์ที่ต้องเติบโตขึ้นโดยไม่มีพ่อแม่ เธอเดินออกจากห้องทำงานไปนั่งในสวนหลังบ้านอากาศดีและมีดอกไม้สวยๆมากมายเธอโทรหาโรงพยาบาลเพื่อถามข่าวพ่อแม่พยาบาลบอกว่าอาการดีขึ้นมากและจะสามารถกลับบ้านได้ในอีกไม่กี่วัน ขอบคุณพระเจ้าเธอพูดกับตัวเองรู้สึกโล่งใจมาก ตอนเย็นอดิศักดิ์กลับมาบ้านพร้อมกับดอกไม้ช่อใหญ่ สำหรับคุณครับเขายื่นดอกไม้ให้เธอหวังว่าวันแรกในบ้านจะไม่เบื่อ ขอบคุณค่ะสวยมากเลยเธอรับดอกไม้มาวันนี้ดิฉันโทรไปโรงพยาบาลพ่อแม่อาการดีขึ้นมากค่ะ ดีมากครับเขายิ้มพรุ่งนี้เราไปเยี่ยมกันไหมครับ เธอประหลาดใจคุณจะไปด้วยหรือคะ ครับพวกเขาเป็นพ่อแม่ของผมแล้วเขาพูดผมอยากไปทำความรู้จัก คำพูดนี้ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นเขาไม่ได้แค่แต่งงานกับเธอแต่ยังยอมรับครอบครัวของเธอด้วย คืนนั้นพวกเขานั่งดูทีวีด้วยกันอดิศักดิ์เล คืนนั้นพวกเขานั่งดูทีวีด้วยกันอดิศักดิ์เลือกดูสารคดีเกี่ยวกับธรรมชาติเธอสังเกตว่าเขาชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์และป่าไผ่เขาดูมีความรู้มากและอธิบายเรื่องต่างๆให้เธอฟังด้วยความอดทน คุณชอบธรรมชาติมากหรือคะเธอถาม ครับตอนเด็กๆผมชอบไปนั่งในสวนของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเขาเล่ามันทำให้รู้สึกสงบและลืมความเศร้าได้ เธอมองเขาด้วยความเข้าใจตอนเด็กๆดิฉันก็ชอบไปนั่งใต้ต้นไผ่หลังบ้านเวลาเครียดหรือเศร้า ต้นไผ่หรือครับเขาหันมามองเธอด้วยความสนใจที่ไหนครับ ที่บ้านเก่าข้าใกล้ๆวัดในซอยเล็กๆเธอเล่าตอนนั้นดิฉันชอบเอาขนมปังไปกินที่นั่น และแบ่งให้เด็กๆที่มาเล่นในบริเวณนั้นด้วย อดิศักดิ์เงียบไปสักพักสีหน้าเขาเปลี่ยนไปเหมือนกำลังนึกถึงอะไรบางอย่าง คุณจำได้ไหมครับว่าเด็กๆคนไหนบ้างเขาถามด้วยเสียงที่แปลกๆจำได้บ้างค่ะ มีเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งมาบ่อยมากเธอพยายามนึกย้อนไปเขาดูเศร้าๆเสมอแต่พอได้ขนมปังก็จะยิ้ม เขาบอกว่าอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า อดิศักดิ์หยุดดูทีวีหันมามองเธอตรงๆคุณจำชื่อเขาได้ไหมครับ ชื่อเธอคิดเขาบอกว่าชื่ออดิอดิศักดิ์เธอพูดแล้วสะดุ้ง ความเงียบปกคลุมห้องนั่งเล่นนิรันดร์มองอดิศักดิ์ด้วยความตกใจส่วนเขามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน คุณคุณคือเธอพูดไม่ออก ครับเขาพูดเบาๆผมคือเด็กชายคนนั้น เด็กที่คุณให้ขนมปังและความหวัง นิรันดร์รู้สึกเหมือนโลกหมุนไปเธอลุกขึ้นยืนเดินไปมาในห้องพยายามย่อยความจริงที่เพิ่งรู้ ไม่ได้นี่มันเป็นไปได้ยังไงเธอพูดกับตัวเองคุณคุณรู้ตลอดเวลาหรือคะ ครับเขายืนตามเธอตั้งแต่วันแรกที่เจอผมจำคุณได้ทันที แล้วทำไมไม่บอกเธอหันไปมองเขาด้วยความโกรธและสับสนทำไมต้องหลอกดิฉัน ผมไม่ได้หลอกเขาพูดด้วยความเจ็บปวดผมแค่ผมกลัวว่าถ้าคุณรู้คุณจะแต่งงานกับผมเพราะสงสารไม่ใช่เพราะต้องการ แต่ดิฉันก็แต่งงานกับคุณเพราะเงินเธอพูดออกมาแล้วเสียใจทันที อดิศักดิ์เหมือนถูกตบเขาก้าวถอยหลังผมรู้เขาพูดเบาๆแต่ผมหวังว่า ผมหวังว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณอาจจะ อาจจะอะไรคะเธอถาม อาจจะรักผมได้เหมือนที่ผมรักคุณมาตลอดสิบห้าปี คำพูดนี้ทำให้เธอตกใจสิบห้าปี ครับเขาพูดด้วยเสียงที่สั่นตั้งแต่วันที่คุณให้ขนมปังผมครั้งแรก ผมก็รักคุณแล้วคุณเป็นคนแรกที่ใส่ใจผมเป็นคนแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีค่า เธอนั่งลงบนโซฟารู้สึกเหนื่อยล้าและสับสนนี่มันเป็นเรื่องบังเอิญเกินไปค่ะ ไม่ใช่บังเอิญครับเขานั่งลงข้างๆเธอแต่เว้นระยะห่างผมตามหาคุณมาตลอด หลังจากที่ผมเติบโตขึ้นและประสบความสำเร็จผมจ้างนักสืบมาหาคุณ คุณคุณตามหาดิฉันเธอมองเขาด้วยความไม่เชื่อ ครับผมอยากขอบคุณคุณอยากให้คุณรู้ว่าเด็กชายตัวเล็กๆคนนั้นเติบโตขึ้นแล้วและทุกอย่างที่เขามีวันนี้เป็นเพราะความดีของคุณ นิรันดร์นึกย้อนไปถึงวันเก่าๆเธอจำได้ว่าเด็กชายคนนั้นมักจะมานั่งใต้ต้นไผ่คนเดียวดูเศร้า และเหงาเธอเลยเอาขนมปังที่แม่ทำให้ไปแบ่งเขากิน เขาเป็นเด็กดีเธอพูดเบาๆแต่ดูเศร้ามาก เพราะผมคิดถึงพ่อแม่เขาเล่าและรู้สึกว่าไม่มีใครรักผมแต่คุณทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้โดดเดี่ยว เธอมองเขาด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนในใจเธอรู้สึกอบอุ่นที่ได้รู้ว่าความดีเล็กๆน้อยๆของเธอมีผลต่อชีวิตคนหนึ่งขนาดนี้แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกโกรธที่เขาไม่บอกความจริง แล้วตอนที่คุณขอแต่งงานมันเป็นเพราะอะไรคะเธอถามเพราะรักหรือเพราะอยากตอบแทนบุญคุณ ทั้งสองอย่างครับเขาตอบตรงไปตรงมาผมรักคุณและอยากดูแลคุณเหมือนที่คุณเคยดูแลผม แต่ดิฉันไม่ได้รักคุณเธอพูดด้วยความเจ็บปวดดิฉันแต่งงานกับคุณเพื่อเงิน ผมรู้เขาพูดและผมไม่โทษคุณผมเข้าใจว่าคุณต้องการช่วยพ่อแม่ผมแค่หวังว่าเมื่อเวลาผ่านไปเราอาจจะ อาจจะรักกันได้เธอพูดต่อให้เขา ครับเขาพยักหน้าผมไม่เร่งรัดผมรอได้ เธอเงียบไปนานคิดถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณเปลี่ยนไปมากค่ะ จากเด็กชายตัวเล็กๆเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ ครับ แต่ในใจผมยังเป็นเด็กชายคนเดิมที่คิดถึงหญิงสาวใจดีที่ให้ขนมปังเขายิ้มเศร้าๆดิฉันต้องการเวลาค่ะเธอพูดเรื่องนี้มันใหญ่เกินไปดิฉันต้องคิดให้ดี ผมเข้าใจครับเขาลุกขึ้นผมจะให้เวลาคุณและไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ผมก็จะเคารพ เมื่อเขาเดินขึ้นไปข้างบนนิรันดร์นั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่นมองออกไปที่สวนที่มีแสงไฟส่องสว่างเธอรู้สึกเหมือนชีวิตของเธอเพิ่งพลิกผันอย่างสิ้นเชิง เธอนึกถึงเด็กชายตัวเล็กๆที่เธอเคยเจอเขาเป็นเด็กที่สุภาพและขอบคุณเสมอแม้จะดูเศร้าแต่ก็มีความหวังในดวงตาและตอนนี้เด็กคนนั้นกลายเป็นสามีของเธอ ชีวิตมันแปลกจริงๆเธอพูดกับตัวเอง เธอโทรหาเพื่อนสนิทสุดาเพื่อปรึกษา นิรันดร์เป็นไงบ้างคืนแรกของการแต่งงานสุดาถามด้วยเสียงแกล้ง สุดาฉันต้องเล่าเรื่องให้ฟังแต่เธอต้องสัญญาว่าจะไม่บอกใครนิรันดร์พูดด้วยเสียงจริงจัง สัญญาเกิดอะไรขึ้น นิรันดร์เล่าทุกอย่างให้สุดาฟังตั้งแต่การค้นพบความจริงจนถึงความรู้สึกที่สับสนของเธอ โอ้พระเจ้าสุดาพูดหลังจากฟังจบนี่มันเหมือนนิยายรักเลย แต่มันไม่ใช่นิยายมันเป็นชีวิตจริงของฉันนิรันดร์พูดด้วยความเครียด แล้วเธอรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้สุดาถาม ฉันไม่รู้นิรันดร์ ฉันไม่รู้นิรันดร์ตอบด้วยเสียงที่เศร้าฉันรู้สึกสับสนโกรธแต่ก็รู้สึกอบอุ่นใจด้วย โกรธทำไมสุดาถาม เพราะเขาไม่บอกความจริง เขาปล่อยให้ฉันคิดว่าเขาเป็นคนแปลกหน้านิรันดร์อธิบายแต่ในใจลึกๆฉันก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เธอยังจำเด็กชายคนนั้นได้ไหมสุดาถามต่อ ได้ค่ะนิรันดร์ยิ้มเศร้าๆเขาเป็นเด็กที่น่ารักแต่เศร้ามาก ฉันรู้สึกเสียใจทุกครั้งที่เห็นเขานั่งคนเดียว แล้วตอนนี้เขาเติบโตขึ้นแล้วและประสบความสำเร็จเธอควรจะภูมิใจนะ ฉันภูมิใจค่ะนิรันดร์พูดแต่ฉันก็กลัวว่าเขาจะรักฉันเพราะความทรงจำในอดีตไม่ใช่เพราะตัวฉันในปัจจุบัน หรือเธอกลัวว่าเธอจะรักเขาเพราะสงสารไม่ใช่เพราะรักจริงๆสุดาถามตรงจุด นิรันดร์เงียบไปเพื่อนเธอพูดถูกเธอกลัวว่าความรู้สึกที่เริ่มเกิดขึ้นต่ออดิศักดิ์จะเป็นเพียงความสงสารไม่ใช่ความรัก ฉันต้องคิดให้ดีเธอพูดในที่สุดเรื่องนี้สำคัญเกินไป หลังจากคุยกับสุดาจบนิรันดร์ขึ้นไปที่ห้องของเธอเธอนอนบนเตียงมองเพดานคิดถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นเธอนึกถึงวิธีที่อดิศักดิ์ดูแลเธอความใส่ใจความอ่อนโยนและความเข้าใจ เขาเป็นผู้ชายดีเธอคิดไม่ว่าจะเป็นเด็กชายในอดีตหรือผู้ชายในปัจจุบัน เช้าวันรุ่งขึ้นเธอตื่นมาด้วยกลิ่นอาหารเช้าเมื่อลงไปข้างล่าง เธอเห็นอดิศักดิ์กำลังจัดอาหารเช้าบนโต๊ะเขาดูเหนื่อยล้าเหมือนไม่ได้นอนหลับ สวัสดีครับเขาทักทายด้วยเสียงเบา สวัสดีค่ะเธอตอบคุณนอนไม่หลับหรือคะ นิดหน่อยครับเขายิ้มบังคับวันนี้เราไปเยี่ยมพ่อแม่ของคุณไหมครับตามที่นัดไว้ เธอพยักหน้าได้ค่ะ ระหว่างทางไปโรงพยาบาลทั้งคู่เงียบกันบรรยากาศในรถตึงเครียดนิรันดร์มองออกไปนอกหน้าต่างส่วนอดิศักดิ์มุ่งมั่นขับรถ คุณนิรันดร์ครับเขาพูดขึ้นในที่สุดผมขอโทษที่ไม่บอกความจริงตั้งแต่แรก ดิฉันเข้าใจค่ะเธอตอบแต่ดิฉันต้องการเวลาปรับตัว ผมรู้ครับเขาพูดและผมอยากให้คุณรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะดูแลพ่อแม่ของคุณต่อไปนี่ไม่ใช่เงื่อนไขการแต่งงานแต่เป็นสิ่งที่ผมอยากทำคำพูดนี้ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นเขาไม่ได้ใช้พ่อแม่ของเธอเป็นเครื่องมือบีบบังคับ ที่โรงพยาบาลพ่อแม่ของนิรันดร์ดีใจมากที่ได้เจออดิศักดิ์พ่อของเธอจับมือเขาแน่น ขอบคุณมากครับที่ดูแลลูกสาวผมและช่วยเหลือครอบครัวเราพ่อพูดด้วยน้ำตาคลอ ไม่เป็นไรครับคุณพ่ออดิศักดิ์ตอบนิรันดร์เป็นคนดีผมโชคดีที่ได้แต่งงานกับเธอ แม่ของเธอมองอดิศักดิ์ด้วยความพอใจหนุ่มดีสุภาพและดูแลลูกสาวแม่ดี นิรันดร์มองการปฏิสัมพันธ์ระหว่างอดิศักดิ์กับพ่อแม่ของเธอเขาดูจริงใจและใส่ใจไม่ใช่แค่แสดงออกเพื่อให้ดู หลังจากออกจากโรงพยาบาลอดิศักดิ์พาเธอไปที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ที่นี่คือที่ที่ผมมาคิดถึงคุณเขาพูดขณะที่เดินไปที่ม้านั่งใต้ต้นไผ่ ที่นี่มีต้นไผ่ด้วยหรือข้าเธอประหลาดใจ ครับผมมาที่นี่ทุกครั้งที่คิดถึงคุณนั่งใต้ต้นไผ่เหมือนตอนเด็กๆเขาเล่ามันทำให้ผมรู้สึกใกล้ชิดกับคุณ พวกเขานั่งลงบนม้านั่งลมเย็นๆพัดผ่านเสียงใบไผ่เสียดสีกันดังเบาๆคุณอดิศักดิ์เธอเรียกชื่อเขาดิฉันอยากถามอะไรบางอย่าง ครับถามได้ครับ ถ้าดิฉันไม่ใช่หญิงสาวคนนั้นถ้าดิฉันเป็นคนอื่นคุณจะยังแต่งงานกับดิฉันไหมคะ อดิศักดิ์คิดสักพักผมไม่รู้ครับเขาตอบตรงไปตรงมาเพราะผมรักคุณมาตั้งแต่เด็กผมไม่เคยลองรักใครอื่น แล้วถ้าดิฉันบอกว่าดิฉันไม่สามารถรักคุณได้คุณจะทำยังไงคะ เขาเงียบไปนานผมจะเศร้าเขาพูดในที่สุดแต่ผมจะยังคงดูแลคุณเพราะนั่นคือสิ่งที่ผมอยากทำไม่ใช่เพราะหวังผลตอบแทนหรือคะ ไม่ครับเขาหันมามองเธอผมดูแลคุณเพราะรักไม่ใช่เพื่อให้คุณรักผมกลับ คำตอบนี้ทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งเธอเริ่มเห็นความจริงใจของเขา ดิฉันต้องการเวลาค่ะเธอพูดเพื่อทำความรู้จักกับคุณในฐานะผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เด็กชายในความทรงจำผมเข้าใจครับเขาพยักหน้าเราเริ่มต้นใหม่ไหมครับ เขายื่นมือออกมาสวัสดีครับผมชื่ออดิศักดิ์อยากทำความรู้จักกับคุณครับ เธอมองมือของเขาแล้วยิ้มสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนิรันดร์ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ พวกเขาจับมือกันและเธอรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่จริงๆสัปดาห์ต่อมานิรันดร์เริ่มเห็นด้านต่างๆของอดิศักดิ์เขาตื่นเช้าทำอาหารให้เธอดูแลเธอเมื่อเธอไม่สบายและไม่เคยบีบบังคับให้เธอทำอะไรที่เธอไม่ต้องการ เขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับธุรกิจของเขาที่เริ่มต้นจากการขายของเล็กๆน้อยๆจนกลายเป็นบริษัทใหญ่เขาไม่ได้อวดความรวยแต่เล่าด้วยความถ่อมตัว ผมโชคดีครับที่มีคนช่วยเหลือตลอดทางเขาพูดและผมไม่เคยลืมว่าผมมาจากไหน เธอเริ่มเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีหัวใจดีไม่ใช่แค่เพราะเขาเคยเป็นเด็กกำพร้าแต่เพราะเขาเลือกที่จะเป็นคนดี วันหนึ่งเธอเจอเขากำลังโทรศัพท์ในห้องทำงาน ครับโอนเงินไปให้สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตามปกติเขาพูด และเพิ่มเป็นสองเท่าในเดือนนี้เด็กๆต้องการหนังสือและอุปกรณ์การเรียน เมื่อเขาวางสายเธอถามคุณช่วยเหลือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือคะ เขาดูอายเล็กน้อยครับ ผมทำมาหลายปีแล้ว ผมอยากให้เด็กๆมีโอกาสที่ดีกว่าที่ผมเคยมี ทำไมไม่เล่าให้ฟังคะ ผมไม่ชอบอวดความดีครับเขาตอบผมทำเพราะอยากทำ เธอรู้สึกประทับใจมากขึ้นเขาไม่ได้แค่พูดแต่เขาทำจ้ะ เธอรู้สึกประทับใจมากขึ้นเขาไม่ได้แค่พูดแต่เขาทำจริง และไม่เคยอวดให้ใครฟังนิรันดร์เริ่มเข้าใจว่าทำไมเด็กชายตัวเล็กๆคนนั้นถึงเติบโตขึ้นเป็นผู้ชายที่ดีขนาดนี้ คุณอยากไปดูสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไหมครับอดิศักดิ์ถามวันหนึ่งผมอยากให้คุณเห็นว่าผมใช้เงินไปกับอะไรบ้าง เธอพยักหน้าอยากไปค่ะ วันเสาร์ที่ตามมาพวกเขาไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งเดิมที่อดิศักดิ์เคยอยู่อาคารได้รับการปรับปรุงใหม่มีห้องเรียนที่สว่างสวยห้องสมุดและสนามเด็กเล่น คุณอดิศักดิ์เด็กๆวิ่งมาหาเขาด้วยความดีใจเขาหยิบขนมและของเล่นที่เตรียมมาแจกให้เด็กๆนี่คือภรรยาของผมครับคุณนิรันดร์เขาแนะนำเธอให้เด็กๆรู้จัก สวัสดีค่ะเธอไหว้เด็กๆด้วยรอยยิ้ม เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเดินมาหาเธอคุณป้าสวยจังเด็กพูดด้วยความไร้เดียงสา ขอบคุณนะจ๊ะเธอหยิบขนมให้เด็กเธอชื่ออะไรจ๊ะ หนูชื่อมาลีค่ะเด็กตอบหนูอยู่ที่นี่มาสามปีแล้ว นิรันดร์รู้สึกเศร้าใจเมื่อคิดถึงเด็กๆเหล่านี้ที่ต้องเติบโตขึ้นโดยไม่มีพ่อแม่เหมือนอดิศักดิ์เมื่อครั้งเด็กๆคุณอดิศักดิ์เป็นคนดีมากนะจ๊ะเธอบอกกับมาลีเขาช่วยเหลือเด็กๆที่นี่มาก ใช่ค่ะมาลีพยักหน้าพี่อดิให้หนังสือของเล่นและเล่าเรื่องให้ฟังด้วย เธอมองไปที่อดิศักดิ์ที่กำลังเล่นกับเด็กๆเขาดูมีความสุขและผ่อนคลายเหมือนได้กลับมาบ้าน ผู้อำนวยการสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเดินมาหาพวกเขาคุณนิรันดร์ใช่ไหมครับอดิศักดิ์เล่าถึงคุณบ่อยมาก เล่าอะไรคะเธอสงสัย เขาเล่าว่าคุณเป็นคนที่ให้ความหวังเขาตอนเด็กผู้อำนวยการยิ้มและตอนนี้เขาอยากให้ความหวังกับเด็กๆคนอื่นบ้าง เธอรู้สึกอบอุ่นใจเขาเป็นคนดีมากค่ะ ใช่ครับและเขาโชคดีที่ได้คุณเป็นภรรยาผู้อำนวยการพูดเขาเล่าว่าคุณเป็นครูคุณคงเข้าใจเด็กๆดี ข้าดิฉันสอนอยู่ที่โรงเรียนรัฐบาลเธอตอบ ถ้าคุณสนใจเรายินดีให้คุณมาสอนเด็กๆที่นี่ด้วยผู้อำนวยการเสนอเป็นการอาสาสมัคร เธอมองไปที่เด็กๆที่กำลังเล่นกันอย่างมีความสุขดิฉันสนใจค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านนิรันดร์เงียบไปนานคิดถึงสิ่งที่เห็นวันนี้ คุณคิดอะไรอยู่ครับอดิศักดิ์ถาม ดิฉันคิดถึงเด็กๆเธอตอบและคิดถึงคุณตอนเด็ก ผมเป็นเด็กที่เศร้ามากครับเขาเล่ารู้สึกเหมือนไม่มีใครรักไม่มีอนาคต แล้วอะไรทำให้คุณเปลี่ยนไป คุณครับเขาตอบทันทีวันที่คุณให้ขนมปังผมครั้งแรก ผมรู้สึกว่ามีคนสนใจผมมีคนเห็นว่าผมมีค่า เธอรู้สึกซาบซึ้งแค่ขนมปังเท่านั้นเองค่ะ ไม่ใช่แค่ขนมปังครับเขาพูดมันคือความรักความใส่ใจและความหวังคุณให้สิ่งที่ผมต้องการที่สุดตอนนั้น ดิฉันไม่รู้เลยว่ามันสำคัญขนาดนั้นเธอพูดเบาๆมันสำคัญมากครับเขาจอดรถข้างทางหันมามองเธอและผมอยากให้คุณรู้ว่าผมไม่ได้รักคุณเพราะความทรงจำในอดีต ผมรักคุณเพราะคุณเป็นคนแบบนี้ คนแบบไหนคะ คนที่ใจดีเสียสละและมองเห็นคุณค่าของคนอื่นเขาพูดคุณยังเป็นแบบนั้นอยู่ไม่ว่าจะตอนเด็กหรือตอนนี้ เธอมองเขาด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเธอเริ่มเห็นเขาในแง่มุมใหม่ไม่ใช่แค่เด็กชายในความทรงจำหรือเศรษฐีที่แต่งงานกับเธอแต่เป็นผู้ชายที่มีหัวใจดีมีความรักและมีความหวัง คุณอดิศักดิ์เธอเรียกชื่อเขา ครับ ดิฉันคิดว่าดิฉันเริ่มเข้าใจความรู้สึกของคุณแล้วค่ะ เขาตกใจหมายความว่า ดิฉันเริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างต่อคุณเธอพูดด้วยความขายไม่ใช่เพราะสงสารหรือเพราะความทรงจำแต่เพราะคุณเป็นคนแบบนี้ อดิศักดิ์ยิ้มด้วยความสุขจริงหรือครับ จริงค่ะเธอยิ้มตอบแต่ดิฉันต้องการเวลาให้ความรู้สึกนี้เติบโตขึ้นอย่างธรรมชาติ ผมรอได้ครับเขาพูดผมรอมาสิบห้าปีแล้ว รออีกหน่อยก็ไม่เป็นไร เดือนต่อมานิรันดร์เริ่มไปสอนเด็กๆที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นประจำเธอสอนภาษาไทยและภาษาอังกฤษเด็กๆรักเธอมากและเธอก็รักเด็กๆเหมือนกัน อดิศักดิ์มักจะมาส่งและรับเธอบางครั้งก็อยู่ช่วยเหลืองานต่างๆพวกเขาทำงานร่วมกันเป็นทีมและเธอเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาเข้ากันได้ดี วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังสอนเด็กๆเด็กชายคนหนึ่งถามครูครับทำไมครูกับพี่อดีตถึงดูเข้ากันดีจัง เข้ากันดียังไงจ้าเธอถาม ครูกับพี่อดีตมองกันด้วยตาที่เหมือนพ่อแม่หนูเด็กตอบตาที่มีความรัก คำพูดของเด็กทำให้เธอตกใจเธอไม่รู้ว่าความรู้สึกของเธอเปลี่ยนไปมากขนาดนั้น เย็นวันนั้นเมื่อกลับถึงบ้านเธอมองอดิศักดิ์ด้วยสายตาใหม่เขากำลังรดน้ำต้นไม้ในสวนใส่เสื้อยืดธรรมดาและกางเกงยีนดูเรียบง่ายและอบอุ่น คุณอดิศักดิ์เธอเรียก ครับเขาหันมา วันนี้เด็กๆถามดิฉันว่าทำไมเรามองกันด้วยตาที่มีความรัก เขาหยุดรดน้ำแล้วคุณตอบยังไงครับ ดิฉันไม่รู้จะตอบยังไงเธอเดินเข้าไปใกล้เขาแต่ตอนนี้ดิฉันรู้แล้วว่าทำไม ทำไมครับ เพราะดิฉันรักคุณเธอพูดออกมาด้วยความมั่นใจดิฉันรักคุณจริงๆไม่ใช่เพราะอะไรอื่น แต่เพราะคุณเป็นคุณ อดิศักดิ์วางบนร้ำลงเดินเข้ามาหาเธอคุณแน่ใจหรือครับ แน่ใจค่ะเธอยิ้มดิฉันรู้สึกได้ว่าหัวใจดิฉันเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่เห็นคุณดิฉันคิดถึงคุณตลอดเวลาและดิฉันอยากอยู่กับคุณ เขาโอบกอดเธอเบาๆผมรักคุณมากครับนิรันดร์รักมาตั้งแต่เด็กและจะรักไปตลอด ดิฉันก็รักคุณค่ะอดิศักดิ์เธอกอดเขาตอบขอบคุณที่รอ